ค้า ซื้ออะไรก็ช่าง ที่คุณจ่ายเข้ามาเนี่ยในการเปิด member เนี่ยหรือสมัครเข้ามาเนี่ยคุณได้สินค้าตามที่คุณต้องการหรืออาจจะมากกว่าที่คุณต้องการที่ซ้ำไปก็เรียกว่าอาจจะจ่ายเงินน้อยแต่ได้สินค้าที่มีคุณภาพคุณค่าเข้าไปบวกกับยังมี โค้ดรหัสให้คุณด้วยนะเห็นไหมนอกจากลงทุนซื้อสินค้าแล้วนะ ยังได้ โค้ดรหัสเนี่ยที่สามารถมาทำให้หลายคนที่บอกว่าเป็น manager เป็น director เป็น president เนี่ยที่มีรายได้ รวมๆแล้วหลายแสนบาทหรือหลักล้านแล้ว นะครับ มันมีการเริ่มต้นนะครับในรอบ 21 ปีเนี่ย จากหยงเหิงราคา 2,500 กลายมาเป็น 3,100 ในรอบ 21 ปีนะขึ้นมาแค่600 บาทเท่านั้นเอง ก็ได้ปรับขึ้นประมาณ 4 รอบ ขึ้นมาจาก 2,500 เป็น 3,100 เดี๋ยวหลายคนมาฟังวันนี้จะงงว่าเอ๊ะทำไม มีบางท่านบอกว่าลงทุนแค่ 6,000 กว่าบาท ของผมลงทุนมากน้อยกว่าพวกท่านอีกครับผมลงทุน 5,000 เองต่อโก เพราะยงถึง2ขวดเองเมื่อก่อนขวดเล็กก็ไม่ได้ลงทุนด้วย โกหนึ่งเมื่อก่อนแค่2ขวดใหญ่เองครับเป็นโกละ 5,000 บาทเท่านั้นเอง แต่คุณรู้ไหมรหัสหลักไอ้ที่ลงทุน 5,000 น่ะ ดูซิใครลองเดามาสิ ว่าเรามีรายได้เท่าไหร่รหัสนี้ <laughs> นะครับ21 ปีเนี่ย นะครับลองเดาๆกันมานะครับ ถ้าเราคิดเล่นๆนะ มีปีแรกปีเดียว ที่ไม่ได้ เขาเรียกว่าไม่ได้ถึง5 ล้าน นะครับรหัสนี้ หลังแต่ปีที่2 3 4 5ไล่มาเลยครับ เฉลี่ยแล้วปีหนึ่ง ประมาณ5 ล้านบาท หรือบางปีมากกว่า5 ล้านบาท ต่อปีนะ ถ้าลองคิดดูนะครับแล้ว20 ปีอ่ะมันเป็นเงินเท่าไหร่ เห็นไหมครับ นี่แหละครับจะเล่าให้ฟังเรื่องต้นทุนต่ำครับลงทุนน้อยไม่เสี่ยง ได้ของแถมอันนึงชัดเจนเลยได้โค้ดรหัสครับ ที่คุณเอาเลขบัญชีเข้ามา แล้วคุณก็จะมีเงินโอนเข้าถ้าคุณทำตามคู่มือและเงื่อนไขของบริษัทเรื่องนั้นเราจะยังไม่พูดถึงนะเพราะวันนี้ผมกำลังพูดว่าเหตุผลทำไมเราเลือก Joy and Coin เพราะกำลังจะบอกว่าการลงทุนน้อยแต่มีโอกาสได้รายได้ หลักแสนหลักล้านครับต่อเดือน โดยไม่มีความเสี่ยงเลย ย้ำนะ ข้อที่2 JC นะครับไม่ได้เรียก ไม่ได้บอกว่า คุณจบอะไรมา ความหมายคือไม่ได้สนใจว่าคุณจะมีความรู้หรือเปล่าคุณจะเรียนจบอะไรเหมือนที่เราพูดกันเมื่อกี้ว่าเนี่ยจบแค่ป.6 นะผมจบแค่ป.6 นะ เรายังสามารถ นะครับประสบความสำเร็จ ขึ้นแท่นเบอร์หนึ่งได้เลย <coughs> ในระยะเวลาต่อเนื่องกันมานะฮะ20 ปีนะครับ ก็เลยอยากจะบอกหลายคนว่า <coughs> ข้อที่2ก็สำคัญครับ เมื่อไม่มี เพดานระหว่างการที่จะมาเป็นเถ้าแก่ที่นี่ พอต้นทุนต่ำก็ชวนคนง่ายใช่ไหมครับใครก็ได้ครับ ไม่ได้สนใจว่ามีประสบการณ์หรือเปล่าไม่ได้สนใจว่าคุณมีสังคมดีหรือเปล่า ไม่ได้สนใจว่าคุณเป็นเพศหญิงเพศชาย คุณจะหน้าดำหน้าขาวคุณจะเตี้ยคุณจะสูงคุณจะอ้วนคุณจะผอม คุณจะครบ32ประการหรือเปล่าไม่เกี่ยวเลยครับ เรารับหมดครับขอให้อายุคุณถึงครับเกิน18ปีบริบูรณ์คุณสมัครได้ครับ